ปะโดไอ้กล้วยสบายดีก้องกว่านะ ปะสบายดีทั้งลาวสบายดีทั้งไทยสุขุสุขุนทุกหมองทุกบอพี่น้องวันนี้นั่งสิ พาไปหาเห็ด เห็ดโบด วันนี้กับบรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกับอีก หกนาทีพี่น้อง ได้ยังก็เอาท่านนะพี่น้อง ได้น้ำไม่จูดน้ำหมอกบ่ ว่าเห็นท้องผ้าลาย ลายคืออันเห็ดบดนะ น้ำไม่โจดก็เอาพี่น้องไปแกงใส่กัน วันนี้มันจะไปหา น้ำไม้หวยใหญ่อยู่ พังเบิงจนในเกี่ยวเข่าแล้ว อาจจะมีเวลาไปนะ น้ำไม่โจด มาเถอะนะไปไปเลย มาไปปลาเขาไปเลยพวก สูปะโด อยู่ไส นางขวดอย่างนั้น ตามภาษามาทางดมหันดมหนี จักสิได้ยังพี่น้อง บ่ ก็มาหาเห็ดบด เบิ่งก็คือสิบ่มานะพี่น้องถ้าตั้งมาเลาะป่าเลาะดงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องอยู่ป่า น้ำหมอก ที่เย็นๆจักหน่อยมาก็มาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ มาก็เริ่มติดนาตาลีเลยได้พี่น้อง เข้าไปแล้วก็ไปน้ำ เพิ่นว่าเข้าป่าเขามีมาไปน้ำกระสับมีหมู่ผู้หนึ่งพี่น้อง เว้าไปน้ำกันม่วนไปน้ำกันนั่นละ เอาอีหยังนี่นะ อีหยังปะโรอีหยังอันนั้นนะ แม่งยังพี่น้อง จะบอกหัวซักปันเครื่องบินนี่นะ เป็นหยัง โอ้ แม่งกระเบื้อ เป็นลมเป็นเละนะไปบ่ได้ดอก ไปใช้กระเหี่ยวหานเป็นไม้ไม้เขตไว้พี่น้อง ไม้เขตให้ผู้ชายหาเพิ่นนำหาเพิ่นพุ่นนะ โดม มามา โอ้โอ้ติดต่อพี่น้อง หัวปักหัวขวม มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้หยังพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะป่ายามมื้อเช้านี่พี่น้องน้องมากับหมา เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ ก็ได้ก็สิได้แต่น้ำไม่โจทย์นี่แหละเลาะไปทางนั้นแหละ ผู้ ไปแล้วผู้ไปยัง ปกตินะบ่ได้ปกตินะเนาะพี่น้องมา มันบ่ได้ติดเฮาได อิหยังก็ช่างถ้าเฮาดีนำเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาดีนำมันก็ดีนำหมาอันอันหมานะ สัตว์นะ อิหยังคนคือกันเนาะพี่น้องเนาะซั่นซะ ถ้าเฮาดีนำกันก็ดีเข้าใจกัน เปรียบเหมือนหมาเฮาดีมันมันก็ยังดีนำเฮา นางก็บ่จักทางเนาะหมาเนี่ยไปแล้วก็ชึงพี่น้อง ไปแล้วก็ชึงพู้นเบิดหน้าเบิดหลังอยู่ไปย่าง ไปทางพู้นแหละ ป๊าดขาใหญ่แมงมุมเถอะเลยอยู่เพิ่น ลูกใหญ่แมงมุมพี่น้องมันเฮ็ด มันกลางลัดหน้า แมงมุมมันปันใหญ่แท้ป๊าดอยู่เทิงพี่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  แม่นบ่ แม่นบ่แมงมุมนะพี่น้อง แม่นนะพี่น้องแม่นได้ ถ้าปันใหญ่แท้ อะแม่นอีหลีบักใหญ่พี่น้อง นี่นะแม่นอลี พูดโพเด้อพี่น้อง พนะถ้ามันใหญ่แท้ แม่นอลีพู คุณมันปักคือสิเจ็บคือสิปวด มื้อนี้บ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเลาะป่าซื่อๆนางบอกแต่เปิดทำอิฐพุ่นละ ย่านผิดย่านนั้น เอฟ ซี ว่าโอ้ยมาหามาหาเฮ็ดบดบ่คือบ่ได้เฮ็ดบด ความตั้งใจก็ว่าจะเฮ็ดบดนั่นแหละแต่ว่า ขอนไม้สิหาเฮ็ดบดก็บ่มีพี่น้อง ต้องย่างไปวางนั้นจักหน่อยจักก่อนวางนั้นก็วางนั้นล่ะคันบ่เห็นก็ สิเลาะนำไม้โจดแล้วสิเกี่ยวมาเลยพี่น้อง เฮ็ดบดน่ะสองในตอไม้จังซี่พี่น้อง ออกในตอแล้วบ่ได้ออกในขี้ดินได้ แต่ว่าตอก็บ่มีแล้วสมัยนี้พี่น้องไม้อันคนเฮ็ดเบิดเลย ป๊าดเครือมันเทียนนะพี่น้องนี่นะ นี่นะ ทำหัวสิใหญ่ ชูปะโดทางนั้นล่ะว้าดิบๆแล้วพู้ ไปย่าง ทางบนแดง ห่างเลย ไปย่างไป ผู้นางไม้เขตไว้ให้ ให้ผู้ชายเห็น มาพี่ มาเลาะเบิ่งห้าวหัวมันออกนะห้าวหัวเฮ็ดบด เขาสิเอาผู้ใดเด้มาเว้าปูดๆในป่านี่ เห็นบ่ นี่ได้ห้าวหัวก็โอ้มีแต่ลักพี่น้อง บ่มีดอก ไปย่าง อะ นางนี่คือสิมักจกมักหาพี่น้อง ช่องอีเลย เวลาพาเข้าป่านะคือสิได้กบได้เขียดอยู่พาไปตลอดว่ามา มาแต่ก่อนนาตาลีเคยพาเข้าป่าน้องยามมัน ช่วงฤดูดำนาแล้วนะมาแต่ก่อนพุ่นแหละ มาได้ฮอดกบ กบได้ได้ครึ่งกระตามันกบมันเอานะพุ่มไม้กระตาเห็นนะพี่น้องมาก็มาผักมุก ผักมุกเอา บางเทื่อได้ฮอดงูฮอดแลนได้ฮอดอันงูอะไรพี่น้อง แลนอ่ากะกระรอกกระแตได้เบิด บ่ให้ฟังมาตัวก่อนพุ่นละ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเสียงจะได้ห้องจลอดจลอด เสียงที่นายบ่ หาเห็ดบดต้องหานำขอนไม้พี่น้อง ขอนไม้ก็ได้เบิดแล้วบ่มีซ้ำ มีบ่หน่อไม้แถวนี้ บ่มี บ่มีฮอดขอนไม้เลย ป่าหน่อไม้ก็บ่ปงพี่น้องหน่อไม้โจด ได้แต่บัดทำอิฐสองยอดเท่านั้นบ่ ก็บ่เป็นหยังน้องมื้อนี้พามาเลาะป่ายามมื้อเช้า ไปเมื่อสู่ไปไปโด ไปเด้อเมื่อเด้อไป จักสิกินข้าวกับหยังพี่น้องมื้อฮอดเรือนก็ได้ ข้าหัวไปบ่ได้พี่น้องมาพะโลดไปว่ำๆคุณไปบ่ได้บัดนี้เลยว่ะ แน่มักท้องผ้าคือว่าลายคือเฮ็ดบดออก แดดกำลังขึ้นส่องตัวไม้เป็นเล่าเป็นว่างมาพี่น้อง นึกแต่ว่าเฮ็ดบด หมาน่ะจำทางเมืองผมไปแล้วผมวับมา เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้อง ทุกอย่างวัดชีปโด มาก็ย่างไปฮอด คันว่าเมื่อมันก็รู้จักพี่น้องทางเมื่อมันก็ว่ำๆๆไป อืมขี้ตกกำลังย่อยพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายๆเด้อสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้พามาเลาะป่า ไปแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า ไปเมื่อ ไปย่างไปเด้อไปเด้อผีมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อสู้มาเด้อ มาเด้อผีมาแล้วมั้ย อีปะโด